เอาไหว้พระย่อยๆ อะระหังสัมมาสัม
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลุกกันแล้วบอกคอยจะหกจะล้มนะ เรามีอะไรเราทำเลยนะ ทำเลยมีอะไรเราทำเลย อะไรก็มี อะไร
โอกาสเมภันเตเทวเรอนุญาต
มี อะไรจะอะไรให้ทำเลยนะ เริ่มได้เลย
ปวารณากรณโสปุเบนวะวิทังปุปกิจังกาสบังโหติ ตันฟานสมัจนันจะตถาปริปุชละนันจะอาสนะปัญญาปนันจะปานิยปริโภจนิยุปทาปนันจะ ชันดารหานังภิกขุนังชันดาหารนันจะเตสัญเยวะอกตะปวารณานังปวารณายปิ อาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุกนะนาจะภิกขุนีนโมวาโดจาติ ตัทธปุริเมสุจตุสุจิเกสุปริปกิจัง อิดานิสุริยาโลกัสสะอติตายนติอปรานิติหิภิกขุนังวัตตังญาณันเตหิภิกขุหิกตานิปรินิธิตานิโหนติ ชันดาหารณปวารณาอาหารนานิปนอิมิสังอบัตถสีมายังหัตถปาสังวิจิตวานิสินนานังภิกขุนังอภาวโตนที อุตุขานังนามะเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาจิคนัง อุตุนิทาปนาสาสเนเหมันตหิมหาวสานานังวเสนตินิโหนติ อายังวสาโนโตอิมัสมินจาอุตุหิสัตตะจะอุโปสถาเอกาจะปวารณาอิมินาปะเคนะเอกาปวารณาสัมปกา ปัญจอุโปสถาอติกันตาสเวอุโปสถาอวสิทธาอิติเอวังสเบหิอายสมันเตหิ ภิกขุกนะภิกขุ
อุตุขานัง
อุตุขานังทาเรตบัง
เอวังภันเต
ภิกขุกนะนานามอิมัสมิงปวารณเกปวารณทายสนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกนะนา อิมัสมิงปนะปวารณเก สัตตะปัญญาสะภิกขุสนิปติตาโหนติอิติสเบหิอายสมันเตหิภิกขุกนะนาปิธาเรตบา
เอวังภันเต
ภิกขุนีนโมวาโดปนาอิดานิตาสังนาทิตายนาทิอิติสกรโนกาสานังกุปกิจานังกาตตา นิกรโนกาสานังปุปกิจานังปกติยาปรินิธิตตาเอวันตังนววิทังปุปกิจังปรินิธิตังโหติ นิธิเตจะปุปกิเจสเจโสดิวโสจาตุตสีปันนรสีสามกีนมยจโรยถาจะปวารณาปันนรสี ยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังฆปวารณาระหะปัญจวาตโตวาอติเรกาปกาตตาปาราชิกังอนาปนาสังเขนวาอนุกิตา เตชะโคหัตถปาสังอวิจิตวาเอกสีมายังสีตาเตสัญจะวิกาลโภจนานิวเสนวัตุสุภากาปฏิโยเจนวิจันติ เตสัญจะหัตถปาเสหัตถปาสโตวิหิกรณวเสนวเจตโบโคติวเจนยปุปโรเจนะที เอวันตังปวารณากมังอิเมหิจตุหิลักขเนหิสังกหิตังปตะกลังนามะโหติกาตุยิตรูปัง ปวารณากมัสสะปตะกลตังวิริตวาอิดานิกริยมานาปวารณาสังเยนะอนุมาเนตวา
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปนรสี ยะดิสังขัสสะปตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปนรสี ยะดิสังขัสสะปตะกัลลัง สังโฆสมานวสิกังปวารยะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปนรสี ยะนิสังขัสสะปตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ
เก่ากับปวราเสร็จเลย
ผม สังฆังอาวุโส
คุกเข่าเดี๋ยวเราคุกเข่าแล้วก็ โอ้ ลุกไม่ขึ้นเลยนะเดี๋ยว
สังฆังอาวุโสปวาเรมิ
ฮะ
สังฆังอาวุโสปวาเรมิ
เอาว่า นะโมพระพ่อกัน นะโม นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไรสร้าง
สังฆังอาวุโส
คังสร้างคังอาวุโส
อาวุโส ปวาเรมิ
เหรอ
ปวาเรมิ
โอ้ สร้างคังอาวุโสสร้างคำอาวุโสภวาเรวิ นิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายัสมโต เหรอ
อนุกัมปัง
เหรอ
อนุกัมปังอุปาทายะ
อนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสาวิ สร้างคัง
ดุเตียมปี
อาวุ เหรอ
ดุเตียมปีอาวุโสสังฆัง
แล้วก็อาวุโส
ผม
สร้างคังอาวุโสภวาเรวิ นิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวดันตุมังอาสมโต
อนุกัมปัง
เหรอ
อนุกัมปังอุปาทายะ
อนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสาวิ สังฆังอาวุโสภวาเรวิ นิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสาวิ
สาธุ
สังฆัมบันเตภวาเรมิเตเทนวาสุเทนวาปฏิสังขาย วาวาดันตุมังอายสมันโตอนุกัมพังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ติบันเตสังฆังภวาเรมิเตเทนวาสุเทนวาปริสังขายวาวาดันตุมังอายสมันโตอนุกัมพังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ตติยัมปิบันเตสังฆังภวาเรมิเตเทนวาสุเทนวาปริสังขายวาวาดันตุมังอายสมันโตอนุกัมพังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ดุติยัมปีพันเตสังฆังปวาเรมิ ดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิ พันเตสังฆังปวาเรมินิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัม ภันเต ปวาเรมิ ดิเฐนะวาสุเตนะวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปัง ปัสสันโตปฏิกริสามิ ดุติยัมปิ ภันเตสังฆังปวาเรมิ ดิเฐนะวาสุเตนะวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ตาติยัมปิ ภันเตสังฆังปวาเรมิ ดิเฐนะวาสุเตนะวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
เสร็จแล้ว
หมดแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาก็พากันกลับเลยเอา มีอะไร บอกแล้วใช่เหรอ เอาบอกแล้วกลับเลย ผมกลับเลย เอาอยู่ไป เอาผ้าไปสว่างเป็นวันไหวยัง
ยังไม่ไหว ยัง
เอาไปสว่างครับ เอาง่ายมากครับ เอา อ่านเข้ามาหรือเปล่า ผมไม่มีโอกาสได้ อบรม พระ เพราะ วัยชรา งานการก็ว่าวัยชราอยู่สำคัญมาก ให้พากันตั้งอกตั้งใจ หลักธรรมวินัย นั่นแหละคือองค์ศาสนา อย่าข้ามเกิน เป็นอันขาด หลักธรรมหลักวินัยคือองค์ศาสนา ถ้าล่วงเกิน หลักธรรมวินัยข้อใดก็เท่ากับเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไป นั่นแหละให้คิดให้ดีตรงนี้สำคัญมากนะ แต่ที่ไหนให้มีศาสนาติดตัว คือหลักธรรมหลักวินัยสติเป็นผู้ คุ้มครองรักษาการประพฤติปฏิบัติเพื่อ การเคลื่อนไหวไปมา สติเป็นสำคัญ ให้พากันตั้งอกตั้งใจผมไม่ค่อยมีเวลาอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อน แล้วก็เคยแนะนำสั่งสอนมาแล้วให้นำนั้นไปปฏิบัติตนให้ดี ให้อยู่ด้วยกันให้เป็นเหมือนอวัยวะเดียวกัน คำว่าทะเลาะเบาะแว้งขออย่าให้มีเป็นอันขาดนะ เพราะเรามาชำระกิเลส การทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องการ สั่งสมฟืนไฟขึ้นมาเผากันไม่ใช่เรื่องธรรมเป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมด อย่าให้มีสำหรับปฏิ ที่ถูกชั่วดีให้ พูดกันได้แต่ที่นี้ก็ปรารกันอยู่แล้วนะ ที่ถูกชั่วดี ตักเตือนกันได้ จะมีนำมาใช้เรื่องทิฏฐิมานะ ใช้ไปได้เลย เป็นขวากเป็นหนาม กั้นกลาง ศาสนาและมรรคผลนิพพาน อย่าให้กั้นกลางตนเอง ให้ตั้งใจปฏิบัติ การปฏิบัติ ตามหลักธรรมหลักวินัยของศาสนานั่นแหละคือตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ใครห่างเหินจากนี้แล้วก็เรียกว่าไม่มีศาสนาติดตัว ก็เป็นพระอนาถาหาที่พึ่งที่เกาะไม่ได้ เพราะไม่หา เป็นคนเป็นพระอนาถาไปเลยทีเดียว ให้เป็นผู้มีหิริโอตตัปปะภายในใจ จิตใจ สติให้เคลื่อนไหวตลอดเวลาอย่าให้เผลอ สติเป็นของสำคัญมากนะ ผลจากการปฏิบัติมา ผมเป็นหัวหน้าหมู่เพื่อน ก็ประกาศความดีความชั่วให้หมู่เพื่อนฟัง อย่างชัดเจน การประพฤติปฏิบัติเราหาที่ตองติเราไม่ได้ตลอดมา ไม่มีคำว่าล่วงเกินด้วยไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มี ให้เอานี่เป็นหลักเกณฑ์ ไปที่ไหนให้มีศาสนาติดตัวสติเป็นสำคัญมาก คุ้มครองเราให้มีศาสนาติดตัวเรา ไปที่ไหนอย่าเคลื่อนคลาดจากหลักธรรมหลักวินัย การเคลื่อนคลาดหลักธรรมวินัยด้วยเจตนานี้ร้ายโกกาจมากทีเดียวอย่าให้มีในวัดนี้เป็นอันขาดนะ นอกจากความไม่รู้ไม่เห็น นั่นก็เป็นธรรมดาด้วยกันอย่างท่านแสดงอาบัติ ถ้าแบบที่ว่าไม่มีหิริโอตตัปปะนี้ เรียกว่าอารัชชิตาใช้ไม่ได้เลยนะ นี่ถ้าเตือนตนเสมอ กิเลสมันอยู่กับหัวใจเรานะมันถือมันเป็นใหญ่ตลอด มันไม่ได้เป็นใหญ่กว่าธรรมนะกิเลส มันเป็นใหญ่ มัน กิเลสไม่เป็นน้อยกว่าธรรมมันเป็นใหญ่กว่าธรรมอยู่ตลอดเวลาในหัวใจของเรา ให้พากันระมัดระวังให้ดี การความพร้อมเพรียงสามัคคีนั่นแหละเป็นความถูกต้องดีงามแล้วดังที่เคยปฏิบัติมา ผมก็ไม่เคยได้ต้องติหมู่เพื่อนสมเหตุสมผลว่าสอนหมู่เพื่อนด้วยความเมตตาสงสารล้วนๆ ผลที่รับก็คือความ สวยงามทางตา ทางหูทุกอย่างสวยงาม นี่ก็ปฏิบัติมา เต็มกำลังความสามารถ พูดเปิดเผยให้หมู่เพื่อนฟังว่าผมหายสงสัยหมดทุกอย่างแล้ว ในสมมุติทั้งมวลไม่มีในหัวใจ ขาดสะบั้นออกไปหมดนั้นก็เล่าให้ฟังตั้งแต่วันที่15หรืออะไร พฤศที่15พฤษภาคม 2493 นั่นละวันกิเลสขาดสะบั้นจากใจตั้งแต่วันนั้นมา ไม่มีสมมุติใดๆเข้ามาพัวพันในจิตใจเลยนี่ก็เพราะการประพฤติปฏิบัตินั่นแหละให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ อย่ามีที่ลับที่แจ้ง ให้มีที่แจ้งอยู่ตลอดเวลาเพราะความ กระทำ ตัวเองรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนอื่นไม่รู้ก็เจ้าของก็รู้คนอื่นไม่เห็นเจ้าของก็เห็นอย่าให้มีที่ลับที่แจ้งผู้ปฏิบัติธรรม ทำไม่มีที่ลับที่แจ้ง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ ผม มีแต่ลมหายใจละทุกวันเลยไม่ได้เรื่องใดลาละเหมือนค้อนสูงทั้งท่อนละ อยู่กับหมู่กับเพื่อนไปอย่างนั้นละ ประคับประคองธาตุขันธ์ตอนนี้ก็จะไม่ไหวละ ไปเลยโซซัดโซเซดีที่ไม่ล่ม เพราะสติก็เลย สติก็เรียกว่าสติ อันนี้เป็นอัตโนมัติอยู่ในตัวเองตลอดเวลาไม่เคยเผลอละ จิตถึงขั้นนี้แล้วคำว่าเผลอไม่มี เป็นหลักธรรมชาติตายตัว นี่เราอยู่ด้วยหลักธรรมชาตินี้เท่านั้นแหละ ให้หมู่เพื่อนตั้งใจปฏิบัติ อาการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่าให้มีในวัดนี้เป็นอันขาดนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กิเลสเทวทัตแต่เทวทัตจะรู้โทษ ขอขมาพระพุทธเจ้าไอ้กิเลสของเรา มันรู้โทษของตัว ว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้มันจะเลยเทวทัตไปแล้วนั่นแหละให้ระวังตัวนี้นะมันอยู่ลับๆนะ กิเลสตัวเลยเทวทัตนี่ มันเป็นอาจารย์ของเทวทัตไปในหัวใจของเราไม่รู้สึกตัวนะ ให้ระมัดระวังให้ดี อยู่กับหมู่กับเพื่อน ย่อมมีการเคลื่อนไหวไปมา สัมผัสกับตาหู ใจอยู่ตลอดให้ระวัง สติเป็นสำคัญนะ การภาวนาเรื่องสติสำคัญมากทีเดียว ใครตั้งสติได้ดีเท่าไรแล้วก็กิเลสไม่เกิด มันจะหนาแน่นเหมือนภูเขาก็เกิดไม่ได้สติครอบไว้หมด ถ้าเผลอสติไว้ไรกิเลสเกิดเกิดจากสังขารนั่นแหละ สังขารคือความคิดปรุงสังขารก็มาจากอวิชชาปัญญาสังขารา ต่อสายยาวเหยียดไปไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราได้เผลอสติแล้วต่อไปเรื่อยๆถ้าสติมีอยู่แล้วมันจะมีเท่าไรมันก็ไม่เกิด กิเลส มันขึ้นอยู่กับสติควบคุมตัวเองนะให้ระวัง ด้วยสติเสมอไป การประกอบความเพียรอย่าลดละนะ ให้แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลา ความเพียรเป็นสำคัญมากทีเดียวให้ดูหัวใจตัวเอง ใจนั่นแหละมันลุกลี้ลุกลนลุกลิกลุกลิกอยู่ตลอด มีสติเท่านั้นเป็นเครื่องควบคุม ถ้าไม่มีสติแล้วก็ เหมือนส่งทั้งทอนไม่เกิดประโยชน์อะไร อันนี้ก็อยู่กับหมู่เพื่อนไปอย่างนั้นแหละอย่างทุกอย่างอยู่ไป ทางอยู่คนเดียวนะ อันนี้ใส่เป็นอย่างนี้มาดั้งเดิมอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ ให้ใครมายุ่งไม่ได้เราอยู่คนเดียวแล้ว กลางคืนก็นั่งนั่นแหละภาวนา อยู่คนเดียวสบายสบาย ไม่ยุ่งกับใคร มีแต่ญาติโยมส่วนมากมายุ่งตลอด พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนาสำคัญมากเลย สตินี่แหละควบคุมความเพียรของเราอย่าให้เผลอ ถ้าไม่เผลอสติแล้วก็ตั้งจิตได้นะ จิตไม่สงบก็สงบได้ถ้ามีสตินะ ถ้าไม่มีสติแล้วหาความสงบไม่ได้นะ สติเป็นสำคัญครอบอยู่ตลอดเวลาจิตใจสงบได้นะ สติจึงต้องระวัง อยู่ตลอดไม่เผลอท่านบอกสติสัมมัตถปัตถิยา สติจับต้องปรารถนาในที่ทั้งปวงคือไม่มีข้อยกเว้นเลย ต้องมีสติอยู่ตลอดนะ เอาละทีนี้เอาพากันกราบนะพอเอาละละผม อะไรไม่ได้ละนั่งกับเป็นหัวต่อเดี๋ยวเอาเลิกกัน เอาเลิกกันเก็บจ้ะเก็บจ้ะ ตอนนั้นละ มีอะไรก็ไปถึง นี่สว่างหรือยัง สว่างแล้วเลยเอาสว่างแล้วเพื่อเอาผ้าที่ออกไปได้แล้วถ้าสว่างแล้วเอาออกได้ ผ้าจีวร นี่เป็นจีวรจีวรคอเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย อย่างนั้นอยู่ไปอย่างนั้นทุกวันอยู่ไป เดี๋ยว เอาออก เอา เท่านั้นละ มันก็ตามภาษาของผม